วันนี้อาจารย์มีคำถามที่เชื่อว่าน่าจะเป็นคำถามที่ง่ายที่สุดตั้งแต่เคยถามมา
แน่ใจนะคะ
โอ้โห แน่ใจเหรอ
<laughs> เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่มีโครงสร้างที่พื้นพื้นมากๆเลยพวกเราต้องเชื่อว่าพวกเราต้องเข้าใจมันแน่ๆพวกเราเคยเจาะวัสดุอะไรต่างๆไหม
เคยค่ะ
อ่ามีอะไรบ้างเจาะอะไรบ้าง
เคยครับ
เครื่องเจาะเอ่อเครื่องเจาะเจาะกำแพง
เครื่องเจาะอะไร เจาะกำแพงอ่าโอเค
เคยเห็นเจาะถนนครับ
อ่าเจาะถนน
ใช่ค่ะหนูก็ไม่เคยลอง
ถนนมันโอเคคราวนี้ถ้าเกิดเป็นอะไรที่เล็กลงมาหน่อยพวกเราเคยสังเกตไหมว่ามีใครเคยพยายามจะเจาะไม้ไหมอ่าอาจจะเป็นไม้ชิ้นเล็กๆเจาะอย่างนี้มีไหม
ค่ะ
เขาใช้อุปกรณ์อะไร
สว่านมั้งคะ
สว่าง
สว่านอ่าโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงองค์ประกอบอันนึงของอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าสว่านที่ใช้ในการเจาะพื้นผิวต่างๆเนี่ยก็คือตรงดอกสว่าน
ถ้าหนูจำไม่ผิด
ครับ
พวกเราเห็นไหมว่ารูปร่างของมันเป็นยังไง
เกลียวเกลียวครับ
เอามีเกลียวๆ
ใช่ค่ะมันมีแบบเกลียวๆแล้วก็มีแบบ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรกันตรง
อ่าโอเคดีมากนั้นพวกเราเคยเห็นเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะมาอธิบายว่าทำไมดอกสว่านมันต้องมีหน้าตาเป็นเกลียวๆด้วย ทำไมรูปแบบของไอ้เจ้าดอกสว่านถึงออกแบบให้มีลักษณะเป็นเกลียวเช่นนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูหลักการทำงานของมันครับผม
ๆค่ะ
เอาละครับเพื่อเป็นการ แสดงให้เห็นถึงหลักการทำงานของเจ้าดอกสว่านตัวนี้เนาะอาจารย์ก็มีลักษณะเป็นสถานการณ์จำลอง
ค่ะ
อ่าคิดซะว่าอันนี้อาจารย์มีถั่วเขียวอยู่แล้วก็ให้มองซะว่าอันนี้เหมือนกับเป็นเนื้อวัสดุที่เราต้องการจะเจาะเข้าไป
ค่ะ
อ่านั้นลักษณะเนื้อของมันก็จะมีอย่างนี้เนาะนั้นโดยการทำงานของมันคือเรารู้อยู่แล้วเราต้องมีการหมุนเข้าไปในเนื้อของเจ้าวัสดุตัวนี้นะเพราะฉะนั้นรูปแบบการทำงานก็คืออาจารย์ก็จะเลยจะจำลองด้วยการที่เหมือนกับอาจารย์เจาะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นในเนื้อไม้เนื้อเหล็กเนื้อปูนอะไรก็ตามแต่นะลักษณะเป็นชิ้นนี้ทันทีที่อาจารย์ค่อยๆเจาะมันเข้าไป
ค่ะ
เจาะมันเข้าไป เจาะมันเข้าไปแน่นอนการที่มันมีเกลียวเนี่ยก็เป็นการทำให้เศษต่างๆที่มันเป็นผลจากการเจาะเนี่ยมันสามารถถูกลำเลียงได้
อ๋
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ลองดึงขึ้นมาให้ดูเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อ๋อ แสดงว่าทำให้มันเนื้อไม้มันติดเข้าไปอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่าทุกครั้งที่มีการเจาะไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้เจ้าเศษต่างๆที่เกิดจากการเจาะเนี่ยมันจะค่อยๆถูกลำเลียงออกมา เป็นเม็ดถั่วที่ค่อยๆกระเด็นออกมาข้างนอก เอาละจากที่พวกเราเห็นแล้วว่าอาจารย์สามารถใช้หลักการนี้ในการลำเลียงของซึ่งเป็นเศษเนาะไม่ว่าจะเป็นเศษวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยค่อยๆให้มันเคลื่อนที่ไปตามเกลียวได้
ค่ะ
อ๋อ
พวกเราคิดว่าอาจารย์จะสามารถทำกับสมมติเป็นของเหลวคิดว่าพวกเราว่ามันจะ work ไหม
ไม่น่านะคะ
น่าจะยากใช่ไหม
ใช
ใช่
มันเดี๋
่
ค่ะ
ยวเรามาดูกันไหมว่าถ้าอาจารย์ทำได้คงดีเนาะแสดงว่าอาจารย์สามารถใช้อุปกรณ์นี้ในการเอาน้ำยกตัวอย่างเช่นน้ำจากบริเวณที่ต่ำกว่าไปยังบริเวณที่สูงกว่าได้
ค่ะ
โอ
โดยหลักการเดียวกันเนาะงั้น
้
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราทำกันได้ไหมครับ เอาละครับเพื่อเป็นการเลียนแบบรูปแบบการทำงานของไอ้เจ้าดอกสว่านเมื่อสักครู่แต่อันนี้อาจารย์ต้องการจะทำกับของเหลวเนาะอาจารย์เลยนี่มีอุปกรณ์ซึ่งน้องๆทางบ้านเองก็ทำได้ก็หาเป็นลักษณะเป็นแกนตรงกลางอาจจะเป็นแกนอะไรก็ได้เป็นท่อ
ค่ะ
พี วี ซี เป็นอะไรก็ได้เนาะแล้วเราก็เอาหลอดพลาสติกที่สามารถโค้งงอได้ก็มาม้วนตามให้เป็นลักษณะเป็นเกลียวเหมือนกัน
ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่อาจารย์จะลองก็คือจะลองทำเหมือนเจ้าดอกสว่านโดยอาจารย์จะลองดูซิว่าไอ้เจ้าตัวนี้สามารถที่จะลำเลียงน้ำจากที่ที่ต่ำกว่าให้มันไหลขึ้นมาตามเกลียวมาที่สูงกว่าได้ไหม ที่พวกเราเมื่อสักครู่อาจจะเดาว่ามันดูประหลาดประหลาดเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเอานะ
มาแล้ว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 
ค่อยๆขยับ เออเออ
ได้ด้วย
เอาล่ะวันนี้น้องๆทางบ้านก็ได้เห็นแล้วว่าอุปกรณ์ที่เราพยายามจะสร้างมันเลียนแบบเนาะการทำงานของเจ้าตัวดอกสว่านจริงๆไอ้เจ้าตัวเนี้ยมีชื่อนะครับนะ
โอ้
ชื่อว่าอะไรเหรอคะ
มีชื่อด้วยเหรอ
ชื่อมีชื่อเราเรียกว่า Archimedes Screw
อ๋ออาร์คิมิดิส
คุณคุณไหมชื่อนี้ Archimedes อ่าแสดงว่าอุปกรณ์นี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว
โอ
นะแล้วเขาก็ใช้ในการลำเลียงไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือเจ้าตัววัสดุอะไรต่างๆตั้งแต่สมัยโบราณด้วยเช่นเดียวกัน
้
นะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทุ่นแรงแล้วก็ใช้ในการอำนวยความสะดวกด้วยนั้นวันนี้หวังว่าน้องๆได้เห็นแล้วนะครับหลักการทำงานของเจ้าตัวดอกสว่านเนาะและเราได้เข้าใจว่าทำไมดอกสว่านจำเป็นต้องมีระบบการลำเลียงแบบนี้เพราะว่าเวลาเราเจาะเข้าไปในเนื้อวัสดุเนี่ยมันจะมีเศษอย่างที่เมื่อกี้น้องๆบอกว่ามีขี้เลื่อยมีอะไรก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมีการลำเลียงไอ้เจ้าขี้เลื่อยตัวนี้ออกมาข้างนอกถ้าไม่อย่างนั้นมันก็ไม่สามารถจะเจาะต่อไปได้ทุกอย่างมันก็จะไปแน่นข้างในมันก็สว่านดอกสว่านก็จะหมุนไม่ได้นะแล้วก็จะเห็นได้ว่านี่แหละเป็นหลักการง่ายๆที่ช่วยให้การทำงานของดอกสว่านมันทำได้ครับผม
อ๋อ